ฮะ อ่าครับผม
กันเก็บไปได้มาดวงเจ้า
อยู่น้ำกันได้กันได้คนเลย อยู่น้ำแล้ว
ต้องได้เรือได้
เดี๋ยว เดี๋ยวจะบันได้ ฮะ จะบันได้
ภูเขาไทยนะครับ ที่เราเจอภายในพื้นที่ อ่ารอไว้ นี่งูเห่าไทยนะฮะเนี่ยนะฮะพอผมนิ่ง เขาไม่สนใจผมเลยนะฮะ ฉะนั้นเมื่อเวลาเจองู ฉะนั้นเมื่อเวลาเจองูให้ทุกคนนิ่งนะครับ นิ่งแล้วมันก็เขาก็จะไม่สนใจ มีพื้นที่ปั๊บ เขาก็จะไปตาม อ่านะฮะ เกิดอะไรขึ้นอันนี้ผมนิ่งนะ เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะนิ่งนะทุกคนนิ่งเห็นไหมครับ พอเรานิ่งปั๊บ เห็นไหมฮะ พอผมนิ่ง นิ่งนะครับ เห็นไหมฮะ แค่นี้เองมอง เห็นไหมฮะ เนี่ยเห็นไหมฮะพอเรามีอะไรเป็นสิ่งเราเขาหน่อย เป็น นะเป็นสิ่งเราเขาเขาจะตามสิ่งเราตลอด เห็นไหมฮะ แต่พอนิ่งพอทุกคนนิ่งปั๊บ เราค่อยๆถอยออกมา
ไป ไป
เออกงดีกงดี
อืมตกใจ ก็เป็นไปได้ผมมีแผลอยู่ที่หัว ไม่ เข้าตู้มาว่าไม่มีจันเลยครับ ไม่มีจันเลยครับ กวงน้ำล่าง
ที่ว่าเจอเสียงเมื่อกี้
เจอเสียงงั้น
น้ำมาที่น้ำน้ำน้ำไหน ไม่หรือว่ามีเสียงเหมือนเหมือนสัตว์เหมือนเหมือนสัตว์เลื้อยไม้ตอนนี้แต่ว่าตอนนี้ที่เจอคือมีสองเสียงนี่ก็ได้เจอมาสองเจอมาหูมันจะเหนื่อย อ่าคือมันจะแอบ กับแต่ว่าถ้าว่ามี เนี่ยทีมทีมกู้ภัยโอนไฟฟ้าเนี่ยจะไม่ยินเสียง ครับ ใจความเงียบแค่เราแค่ตอนนี้คือทีมแค่รอยเสียง
ครับตบมือให้กำลังใจครับ
ถ้าใครว่างๆจะไปช่วยทำกับข้าวกันก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ผู้หญิงเฝ้ากันเลยครับ
ไป ไปครับพี่
ดีนะมาเห็นทิ้งไปตาอื่นแล้วปนอื่นแต่ว่าในนี่อุ้มอยู่ มาตั้น
เดี๋ยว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 ยังปั๊บเดี๋ยวไปก่อนไปก่อนไปไปก่อน ทีมไหนกูมาจ้ากูมา เดี๋ยวอย่าเพิ่งเข้ามาครับ
อย่าไปอย่าไปอย่าไป
เต้ที่ห้างเลยอ่ะ
โอเคตอนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวกดกดลงกดลง
กดกดกดลงมือเลยกดลงมือเลยเรียบร้อยแล้ว ยัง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 ต้นตัวใหญ่มาก
เว้ยมอบ
แรงเยอะ
เฮ้ยเต้า
ได้ทุกไม้เมื่อวาน
แต่นี่ริมนี้อย่าอย่าเดินต่างป่าต่างแจ้งต่างต่างฟ้า ไปป่า อย่าไปเตะมัน ไม่รู้อย่างเลยไม่
สำเร็จแล้ววันนี้
ไม่พี่ก็จับจับตะนักก่อน มันเจ็บมันเจ็บ
ไปไปไป
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น
สำเร็จแล้วครับการนอนเลยคืน